สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องการห่อลูกประคบกันครับ สมุนไพรก็จะมีไพลขมิ้นนะครับพิมเสนกระบูนเกลือตะไคร้นะครับ ผิวมะกรูดนะครับโอเควิธีการห่อก็คือไม่ยากนะครับ จับใบโพธิ์2ใบนะครับ จับใบโพธิ์เข้ามาเนาะจับใบโพธิ์เข้าไปนะครับ อันนี้ลูกประคบอยู่ที่200กรัมนะครับ ไว้ประคบน้ำนมนะครับ ประคบลูกเล็กเนาะนะครับจับเขย่านะครับ 2-3 ทีนะครับ แล้วก็จับกดนะครับ แล้วก็ดึงปลายผ้าให้ตึงนะครับ ตึงแล้วก็จับนะครับ ให้แน่นนะครับ ถ้าเราทำไม่แน่นมันก็จะไม่แน่นนะครับ ถ้าเราทำแน่นก็จะแน่นนะครับ จริงไหมครับ นะครับ เราต้องดึงให้แน่นนะครับ ดึงขึ้นมาเนาะ ดึงขึ้นมานะครับ ระวังน้ำนะครับ น้ำเขาจะไหลออกมานะครับ ถ้าเราดึงแน่นเกินไป เราก็ต้องระวังน้ำหยด เราก็ต้องหากระมังมารองนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะผูกนะครับ เอาเชือกจับปลายเชือกนะครับ ผูกขึ้นมา แล้วก็ม้วน 1 2นะครับ เสร็จแล้วก็จับดึง นะครับ ลูกประคบนี้200กรัมนะครับ โอ้โห ดึงเนี่ยต้องดึงแรงนะครับ ไม่ให้มันแน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผูกไปเนาะ นะครับ ดึง เสร็จแล้วก็จับใบโพธิ์เอาใบใหญ่สุดนะครับ ดึงขึ้นมานะครับดึง ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ดึงนะครับดึงแล้วก็ประกบปิดหน้านะครับเสร็จแล้วจับดึงนะครับใบโพธิ์ให้กว้างหักนิดนึงนะครับหักนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงลงไปถึง ด้านล่างนะครับแล้วก็ม้วนเข้ามา ม้วนนะครับม้วนเก็บนะครับม้วนเก็บ เสร็จแล้วก็ ดันนะครับปลายเชือกยัดใส่เข้าไปข้างในเป็นการเก็บปลายเชือกนะครับ โอเค ดึงผ้าเข้ามานะครับ ดึงปลายผ้า ดึงนะครับเก็บปลายเชือกปลายผ้าเข้ามาเพื่อให้ ตัว ปลายผ้า แข็งขึ้นนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ200กรัมนะครับ เอาไว้ประคบน้ำนมนะครับประคบเต้านมเนาะครับดึงขึ้นมา คอขึ้นมา ดึงนะครับ จับนะครับ นะครับ เดี๋ยวแล้วเราก็ ม้วนนะครับม้วน หรือว่าจะผูกนี้ก็ได้นะครับผูกเป็น2ท่อนนะครับ ผูกขึ้นมานะครับ เรียงเชือกต่อเชือกนะครับ ให้แน่นนะครับแล้วก็ทำเหมือนเก่านะครับ ทำเป็นป้องๆนะครับ นี่ครับใช้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำไปเรื่อยนะครับจนหมดปลายเชือกนะครับ ได้เป็นที่จับเราด้วยนะครับ ถ้าเราผูกเป็นเราก็จะสามารถใช้ตัวนี้นะครับ เชือกได้อีกนะครับ วันนี้จะผูกไวไปหน่อยเนาะ นะครับ เพราะว่า แล้วก็จับเก็บปลายเชือกนะครับ โดยใช้กรรไกรจับยัดเข้าไป นะครับ นี่คือประคบ อะไรครับ ประคบน้ำนมนะครับ